ขี่รถยิงเลยครับ ก็มาเข้าหมายปลานิลหลุมครับ ก่อนเข้าหมายก็ขี่รถมาครับ เจอก็ซัดเลยครับ ขึ้นปืนไว้รอเลยครับไอช่อนมันจะอยู่ริมๆครับ ต้องยิงเร็วเลยครับถ้ามัวมาขึ้นปืนไม่ทันครับ ประเดิมด้วยช่อนก่อนครับ เดี๋ยวแดดดีๆเดี๋ยว เฝ้าปลานิลหลุมกันครับ นี่ครับหลุมอยู่ชายตลิ่งนี่ครับ เดี๋ยวลองเฝ้าดูครับ นางแอบ ตาม ต้นกระถินเนี่ยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ เจอหลุมก็เจอตัวครับ ตัวสวยอยู่ครับ อยู่ลึกนะครับเห็นตัวชัดแต่บางทีก็เหมือนกับอยู่ลึกครับเล็งลึกก็ยังเกือบข้ามนะครับ เดี๋ยวไปหาหลุมต่อไปครับ มาครับหนึ่งแต้มครับ นินหลุมครับ ตัวแรกมันเป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อนก็ขี่ยิงครับ ไม้หลุมครับ เห็นขาวๆอยู่ใต้นั้นครับ มาแล้วครับ ลอยแล้วครับ ไม่โดน มันให้หน้าครับ ไม่โดนเฉย โอ้โห โดนครับ อุ้ยขาด หลุดไปแล้ว ดังปืดเลย ดอกมันติดครับดึงแรงไปหน่อย เนื้อขาดไปเลย สบายไป โดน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  คอมรถยิงเลยนะตัวนี้ ไม่ทันครับ คืนช้าอด โดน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  กลางตัว แดงเป็ดนะ อุ้ย วันนี้คงพอแค่นี้ครับ โอ้ยแดดร้อนครับ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านครับ
สรุปผลงานครับก็4ตัวครับ พลาดมั่งอะไรมั่งครับ เป็น ขี่ยิงมั่งครับขี่ยิงเลยครับแล้วก็ เจอหลุมก็นั่งเฝ้าครับ ยิงระยะไม่ค่อยไกลครับ ใกล้ๆเลย ตัวก็ใช้ได้ครับ 4-5 ขีดครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับผม ถ้ายังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามครับพรานปลาซุ่มยิงครับผม